รถสีแบบเนี้ยนะคะสวยไหม
อ๋อต่อนะคะลุงจะเอาอีกคันหนึ่งเข้านะคะ
นะคะ เนาะ พี่ว่ารถสีแบบลุงน่ะ สวยไหม
ขอบคุณค่ะคุณสุวรรณธรขอให้ทานอาหารอร่อยค่ะพี่กันนะคะพี่กันจะไปหาของกินก่อนนะคะพี่กันบอกนะคะพี่กันขอขอบคุณค่ะขอบคุณครับพี่นะ
สวยเนาะ ได้ 80,000 ใช่คุณแม่จำลองได้ 80,000 sub แล้วเนาะ
คะเข้าไปคุยกัน
นะคะแอดแอนก็ใกล้จะถึง 40,000 sub แล้วนะ
ในคลิปเพลงก็ได้นะอ๋อพี่กันร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะ
40,000 sub นะคะ
อีกคันหนึ่งนะคะกำลังจะเข้ามาค่ะ
สวยค่ะ นี่ค่ะรถนี้นะคะรถกระบะนี้นะคะ
คันหนึ่งนะคะกำลังจะเข้ามานะคะพี่กันไม่สบายเหรอครับดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะเป็นห่วงครับ
พี่ว่ารถเนี่ยรถสีเนี้ยค่ะ พี่ว่ารถ น้องแอนอาจจะเอารถสีแบบนี้นะคะเกียร์ออโต้ นะคะ
บางทีคุณครูไลฟ์พี่กันก็ไม่ได้เข้าไปพี่กันป่วยโอ้พี่กัน
โอเคไหม
ขอให้พี่กันหายป่วยด้วยนะคะดูแลสุขภาพนะคะพี่กันครับพี่กันจะไลฟ์ด้วยไหมอ๋อนะคะ
นี่นะลุงพลก็จอดเรียง
เนี่ย
คุณสุวรรณธรไปหาพี่กันใน
กันแบบนี้เลยนะ FC
ค่ะ
ช่องเพลงก็ได้นะเพราะคุณครู
สบายดื้อเลยนะ
ไม่ค่อยไลฟ์พี่กันมีช่อง YouTube ช่องเพลงไหมคะ
นะครับสวยงามเนาะนะด้านใน
อ๋อพี่กัน
สี
ขอบคุณค่ะ
น่าจะไอ้
บรอน
พี่กันมากๆนะคะพี่กันคนสวยขอบคุณค่ะนะคะ
นี่เนาะแต่ผมยังไม่ได้เห็นเนาะข้างในนะ เดี๋ยวรอสักวันเดี๋ยวผมจะ
ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ
ถ่ายด้านในให้
น้องแอนชอบ
แอดมินพี่กันนะ
ดูนะครับ
พี่ก็ชอบจ้า
คะแอดมินพี่กันนิกาพีเอ็น
รถสวยรถ
เอาแบบนี้เนาะ
แอดมินน้องสุวรรณธรแอด
สวยนะครับ
เอาสีนี้นะ
มินน้องสนธิวิทย์แอดมินจิ๊บนะคะแอดมินทิพย์
สวยงามมากเลยนะ
หรือว่าจะเอาสี
กกอก
กระจังหน้า
อื่น
นะคะที่ช่วยหนูนาทำงานนะคะขอบคุณมากค่ะที่ช่วยช่องกกอกสเตชันช่องอาจารย์ธัญรัตน์นะคะ
สวยนะฮะ
หนูนาก็ทำงานภาคสนามนะคะขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจค่ะ
และมากดไลค์ทุกช่องเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้ลุงเข้าสอง
รถมานานหรือยังครับเนี่ย
คันรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
รถนี้เหรอเพิ่งมา
ชั่วโมงเพิ่งมา
เอ่อ
ไม่รถตู้
เปลี่ยนรถ ไม่ใช่เลยค่ะ
น่าจะได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อมาได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้ว
ใช่น้องใบบุญตัวใหญ่กว่าพี่
<laughs> ตัวใหญ่มากน้องใบบุญ
อ่า มาดูพระพรหม
ใครคือน้องใบบุญ
รถคันนี้ชื่อน้องใบบุญ
สีบรอนทองค่ะ
รถคันไหน
ป้าแตนตั้งให้
อันนี้บอก
โน่นเหรอ
ทอง
ค่ะ
รถใบบุญ
อันโน้นน้องใบบุญนะนี่นะ
สีบรอนทองจ้ะ
อ๋อได้ค่ะ
น้องใบบัว
อ๋อสีบรอนทอง
สวดก็ได้ค่ะ
โอ้โหมีชื่อด้วยนะน้องใบบุญ
พรุ่งนี้ก็มีใส่บาตร ปลื้มใจจริงๆใช่
นะครับเป็นยังไงบ้างเห็นข้างในรถหรือยัง
เห็นยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นใช่ไหม
ค่ะยังไม่เห็นเห็นแค่นี้แหละเห็นเท่าที่เห็นกันนี่แหละ
เดี๋ยวจะตามมาสวดมนต์นะคะ
โอ้น่าเดี๋ยวดูภายใน
ดีเนาะ
แต่ว่าเห็นตอนตา
นี้
อ๋อสีรถ
ชาญเปิดเข้าไปนั่งแล้ว
แวะเข้ามาบ้างนะคะไม่
โอ
ตาชาญ
้
ได้มาทุกวัน
เข้าไปนั่งเห็นแต่ข้างหน้านิดนึง
มาที
มัน
อ๋อ
ไรก็
มืดเนาะมัน
ครับผม
กินข้าวยังไม่ได้ไลฟ์เพราะว่า
ไกลด้วย
น่าจะดู
ดีใจเราจะได้จำชื่อรถได้
มันไลฟ์แล้วก็ยาว
น้องใบบุญเฮ้ยไปใส่แล้วนะบัดนี้
จะได้ไม่ต้องเรียกว่ารถตู้รถกระบะอะไรเงี้ย
ลุงพลมีธุระหรือเปล่าเอาไปหรือว่าจะเอาตูดเข้า
อ๋อตั้งแต่ลุงสวดมนต์เพิ่งมาสองครั้งเอง
เอาสูตรเข้า
จะเอาตูดเข้า
ถ้ามาวันนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะคะ
สินอนหลับบ่นอวะ
อ๋อน้องน้ำมนต์ตั้งชื่อให้เหรอ
ย่านนอนบ่หลับอยู่ว่าซั่น
อ๋อเห็นป้าบอกนึกว่าป้าเป็นคน
ย่านอันลอยมาตอนตีหนึ่งตีสองอันมาล่องรถอยู่
ตั้งชื่อให้ น้องใบบุญนี่น้องน้ำมนต์เป็นคนตั้งให้
เออเออ เออเออนี่
ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่นอนนะฮะ
จ้า
ใช่
เพราะว่า
ดี
วันนี้สวดก็ดีใช่ค่ะ
ผมจะแบบ มันกระสับกระส่าย
ยิ่งกว่าได้บ้านใหม่นะ
วันนี้วันพระ
เป็น
จริง
ได้รถใหม่ยิ่งกว่าได้
วันพระ
เฮ้ยตัวเองสวดนะ
บ้านใหม่
เป็นวันพระ
ๆถ้าเป็นผมนะถ้าผม
เออวัน
อืม
เป็นได้ของอะไรก็ตามใหม่ๆผมจะ
วันพรุ่งนี้ใส่บาตร
พรุ่งนี้เขาทำอาหารเจให้
ตื่นเต้นนอนไม่หลับ
แล้วก็
ตัวเองนะ
อ่าใช่
แอน
นะครับ
ทำอาหารเจมาร่วมใส่บาตรด้วยเนาะ
ลุงพลจะทำอะไรเนาะ
ใช่ใช่พรุ่งนี้เราจะลุกแต่เช้าเลยนะ
เอ็มอ่ะอุดหนุนน้องแพม5
อืม
ชุดเนาะ
แต่ของเราไม่ต้องนะ
อืม
แล้วก็แอนเนี่ยเขาเอามาร่วมด้วย
เออเออเราไม่ต้อง
เขาทำให้ฟรี
ลุงยังไม่เอาเข้านะเพราะจะสวดมนต์อยู่หรือเปล่า
ว่าจะเอารถนู่นออกหรือเปล่า ไม่แน่
เพิ่นจะเอารถออกมาจอดนี่
อะไรนะ ลุงจิมลุงว่าอะไรนะ
เพิ่นจะเอารถตู้มาจอดตรงนี้
จะเอารถคันนั้นเข้าเอารถคันนี้
อะไรนะลุงจิม
เอารถคันนี้มาจอดตรงนี้ก่อน
ออกมาแล้วก็รถจอดด้านหน้า
เอารถตู้ออกมาข้างนอก
ไม่ใช่พอเอารถตู้ออกมาก่อนแล้วเอาปิกอัพเข้าข้างใน
อ๋อ
โอเคค่ะ
ลุงจะเอาปิกอัพเข้าข้างในเอารถตู้ไว้ข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
ลุงจิมมี่จะทายถูกนะสิ
กว่าจะได้นอนสวดมนต์เสร็จก็จะขยับอีกครั้งหนึ่ง
ขยับอีกรอบหนึ่ง
ก่อนนอนอีก
เอาแล้วนะคะ FC ทุกท่านขยับรถอีกแล้วค่ะ รถลุงมี12ที่นั่งค่ะ
เอาง่ายกล้องบอกเขาเพิ่นลุงเสียรถตู้จอดนี้
รถลุง ลุงจะขยับรถตู้ออก
ลุงเสียรถตู้ไม่จอดนี่ก่อนจะพางเอารถปิกอัพเข้าบ้าน นะง่ายพี่ต่อ เอาบ่เสื้อข่อยอีก
ระวังรถเด้อรถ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  รถ
เห็นเยอะป่ะ แล้วเสียรถตู้ไม่จอดนี้ เออใช่เชื่อค่อยดีแล้วบอกอยู่เมื่อกี้นี่
เอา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 นี่โอ้โห
ก็แกบอกอยู่เมื่อกี้นี่แกจะเอารถตู้จอดตรงนี้ โอ้ยขอโทษ
สวยใหญ่ด้วย
ไง ไง โทษเนาะ ตาอ่อนซ่อนเนาะ
ทำกับข้าวไปด้วยเลยนะคุณเจ้าทำกับข้าวไปด้วยเหรอคะ
ฮะ ลุงเอารถตู้มาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
เออทำไปด้วยไลฟ์ไปด้วยนะคะนะคะ
หลังจากนั้นจะเอารถปิกอัพเข้าก่อน
เอาดูไปด้วยนะคะโอ้รถลุงก็มาเปิดไฟบ้า
เอารถปิกอัพเข้าไปไว้ข้างในก่อนนะคะในอู่รถ
FC เหลื่อมตา
โอ้ เหลือแต่หมอ
FC ใช้จะเหลื่อมตานะลุงเปิดไฟบ้าๆเนี่ย
ให้ดูป้ายทะเบียน
ให้ดู ให้ดูป้ายทะเบียนนะ FC ดูนะ
ค่ะ
ล
ให้ดูป้ายทะเบียน
ุงรู้ว่าเราน่ะไม่ค่อยจะเข้าไปใกล้แล้วก็ลุงก็เลยขับออกมาให้ดู
ค่ะ ใช่
นะ
ให้ดูชัดๆเลยใช่ไหมคะ
นี่มาทางนี้กัน
ดูกันชัดๆเลยนะคะรถสองคันของลุงค่ะ อือฮึ ไปค่ะ เอานิกกี้ไล่ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย
ค่ะดูนะคะทะเบียนรถลุง
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักอีกคลิปหนึ่งนะคะลุงก็มีการขยับรถให้ลงที่เข้าที่เข้าทางนะคะเพราะว่าเป็นวันแรกเนาะที่มีรถสองคันมาเข้าอู่ของลุงนะคะ ตอนแรกเอาคันใหญ่ไปก่อนเดี๋ยวมาเอาคันเล็กเข้าตอนหลัง ก็เปลี่ยนเอาคันใหญ่ออกมาเอาคันเล็กเข้าก่อนนะคะ เอาโอเคค่ะ ดีใจด้วยค่ะลุงพลป้าแตนจ้าและครอบครัวนะคะ ที่ได้รถตู้มาใหม่นะคะฉันได้ใช้งานให้สะดวกเนาะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่รับชมน้ำกันกับกกอกสเตชันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้แน่กดแชร์น้ำกดติดตามพร้อมด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า